คุณเคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับ The desire of his soul is the prophecy of his fate. ซึ่งประโยคนี้นะครับกล่าวโดยผู้พิพากษาชาวอเมริกันคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Oliver Wendell Holmes ในปี หนึ่งแปดแปดเก้า นะครับ เขาได้เขียนบทความที่เกี่ยวกับเด็กชายคนหนึ่งที่อยากเป็นทนายความนะครับ เขาบอกว่าพลังในการอยากได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างแรงกล้า ก็เป็นพรสวรรค์อย่างหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กับการทำสิ่งนั้นได้ดีเลย เวลาเราจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งในชีวิตนะครับ แน่นอนว่าเราจะคิดถึงว่าเราเหมาะไหม เก่งพอไหม หรือว่าเราจะมีโอกาสไหม แต่เขากลับมองสิ่งเหล่านี้เป็นองค์ประกอบรองนะครับ สิ่งที่เขาให้ความสำคัญกว่าก็คือพลังในการขับเคลื่อนภายในจิตใจของเรา เพราะว่ามันจะเป็นพลังที่ผลักดันให้เราไปถึงฝัน เขาเชื่อว่าท่ามกลางความวุ่นวายของชีวิตนะครับ สุดท้ายแล้วทุกคนก็จะไปอยู่ในที่ที่ตัวเองถูกโชคชะตากำหนดไว้ และหนึ่งในส่วนสำคัญของโชคชะตาก็คือการที่เราพยายามทำสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้วนั้นกลายเป็นจริง พูดอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการที่คุณอยากได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมากๆนะครับ คุณก็จะมีโอกาสได้สิ่งนั้นมา เพราะความอยากนั้นไม่ได้มาลอยๆ แต่มันคือเสียงของโชคชะตาที่ซ่อนอยู่ในความปรารถนาของคนเอง ขอให้ทุกคนสู้ๆและทำสิ่งที่ตัวเองฝันเป็นจริงนะครับ